สวัสดี สองพันยี่สิบห้า เข้าสู่โลกยุคใหม่กับ Generation Beta ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาพูดถึงการเข้าสู่ยุคใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ได้มีการกำหนดให้ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการเข้าสู่ Generation Beta โดยเป็นการกำหนดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันสามสิบเก้า หรือถ้าเทียบเป็นพุทธศักราชนะครับ ก็ตั้งแต่พ.ศ. สองห้าหกแปด ถึง สองห้าแปดสอง และเป็นยุคที่ต่อจาก Generation Alpha ซึ่ง Generation Beta นะครับ จะมีลักษณะอย่างไรและเติบโตในบริบทแบบไหน ต้องประสบพบเจอกับความท้าทายอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกันเลยครับ สำหรับคน Generation Beta นะครับ จะเป็นยุคที่ได้รับอิทธิพลจากการผสมผสานระหว่างประสบการณ์ของมนุษย์ ชีววิทยาและเทคโนโลยี ซึ่งจะเป็นรากฐานของคนยุคใหม่นำไปสู่ยุคที่เรียกว่ายุคแห่งการก้าวข้าม หรือ Transcendent Age โดยจะเป็นการเปลี่ยนผ่านจากยุคที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง ไปสู่ยุคที่สามารถทำได้ทุกอย่าง เป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของศักยภาพมนุษย์และการพัฒนาสังคม ที่จะหล่อหลอมโดยโลกที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ ไม่ได้มีการเกิดขึ้นเพียงตามลำดับเวลาเท่านั้น แต่ยังถูกกำหนดโดยเหตุการณ์เทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในยุคนั้นๆ โดยมีปัจจัยต่างๆ ตามค่านิยม พฤติกรรม และแรงบันดาลใจ จากการผสมผสานระหว่างประสบการณ์ของมนุษย์ ชีววิทยาและเทคโนโลยีหรือ Tri-Junction of Human Experience Biology and Technology เป็นการเติบโตขึ้นมาในโลกที่มีการบูรณาการด้านความรู้ต่างๆ เข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เทคโนโลยีชีวภาพ โลกเสมือน หรือ Multiverse ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะส่งผลต่อวิธีคิดและกระบวนการต่างๆ ในการใช้ชีวิต นำไปสู่ Foundation of New Age หรือรากฐานของคนยุคใหม่ ที่จะอาศัยปัจจัยต่างๆ ในการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการคาดการณ์พฤติกรรมและนิสัยของกลุ่มคนยุคเบต้าหรือ Generation Beta ที่มีการเติบโตขึ้นมาในโลกดิจิทัล และมีการทำให้คุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีตั้งแต่อายุยังน้อย การมาของ robot อาจจะมีบทบาทในชีวิตของกลุ่มคนเหล่านั้น ซึ่งเจ้าพ่อเทคโนโลยีชื่อดังอย่างอีลอน มัสก์นะครับ ก็เคยคาดการณ์ไว้ว่าภายในปี สอง ห้าแปดสาม หรือ สองพันสามสิบแปด จะมีหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ถึง หนึ่ง ล้านตัว ซึ่งการมาของหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์นะครับ อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมของ Generation Beta อย่างแน่นอน และนอกจากนี้นะครับ Generation Beta ยังมีความคิดสร้างสรรค์ มีความอิสระ และเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ ไม่กลัวการคิดนอกกรอบ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Generation Beta ยังมีความรับผิดชอบต่อสังคม และมีความใส่ใจกับปัญหาสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน รับรู้ถึงปัญหาที่กำลังจะเผชิญ มีความคิดริเริ่มที่จะทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่าหางานทำ โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ Generation ก่อนหน้านี้ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากสื่อออนไลน์ จะทำให้คน Generation Beta กล้าทำสิ่งใหม่ๆตั้งแต่อายุยังน้อยกลุ่มคนแต่ละ Generation ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับกลุ่มคน Generation Beta และเรียนรู้ในพื้นฐานที่ Generation Beta เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Generation Baby Boomer ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ รวมถึง Generation ล่าสุดอย่าง Alpha ที่อาจจะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับ Generation ล่าสุดกว่าอย่าง Generation Beta เพื่อให้เกิดความร่วมมือและพัฒนาศักยภาพของแต่ละ Generation ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะครับ ยังมีการสังเกตเทคโนโลยีที่มีบทบาทในการเลี้ยงดูเด็กในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องมือสำหรับการศึกษา การเชื่อมต่อและความบันเทิง ให้เข้ากับชีวิตของเด็กๆ ได้อย่างราบรื่น และยังมีความตระหนักรู้ถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีเหล่านี้ด้วยความระมัดระวัง โดยพ่อแม่ที่จะเลี้ยงเด็กยุคใหม่นะครับ ก็จะมีการพยายามปรับหาสมดุล ระหว่างเวลาหน้าจอกับกิจกรรมกลางแจ้ง และการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล รวมถึงการใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในการบันทึกชีวิตของลูกๆ แต่ยังมีการเฝ้าระวังสำหรับการใช้โซเชียลของลูกๆตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดเวลาหน้าจอ และการกำหนดสื่อที่เด็กๆควรจะได้รับ ซึ่งเนื้อหาของสื่อในแต่ละวัยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญ ส่วนการคาดการณ์แนวโน้มพฤติกรรมของ Generation Beta นะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าขนาดนี้ ทำให้ Generation Beta มีความสามารถที่เหนือกว่า Generation ก่อน และจะมีการเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้และการทำงานให้เหมาะกับแต่ละคน ทำให้มีความสามารถเหนือขีดจำกัด ซึ่งไม่เพียงแต่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตนะครับ ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนด้วยวิธีที่ชัดเจนกว่า Generation ก่อนๆ นอกจากนี้นะครับยังมีการใช้ เอ ไอ ในการช่วยตัดสินใจและวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ อีกทั้ง Generation Beta นะครับยังสามารถควบคุมข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้ ต่างจาก Generation ก่อนที่มีการป้อนข้อมูลให้กับบริษัทต่างๆ โดยไม่รู้ตัว ในส่วนนี้นะครับก็ขอฟังหูไว้หูนิดนึงนะครับ ส่วนการเกิดใหม่ของเจเนอเรชันถัดไปนะครับ ก็มีการคาดการณ์ว่าทารกที่เกิดในห้องทดลองจะกลายเป็นเรื่องปกติ จากการพัฒนาเทคโนโลยีการสืบพันธุ์ที่ช่วยป้องกันโรคทางพันธุกรรม และสามารถเลือกคุณสมบัติที่ต้องการได้ ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของครอบครัวและสุขภาพของมนุษย์ ส่วนในเรื่องของอารมณ์และสุขภาพจิตนะครับ เนื่องจากปัจจุบันในยุคของผู้ใหญ่ ตอนนี้ต้องเจอกับความผันผวนของเศรษฐกิจ สังคมและโรคระบาด ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าเป็นยุคของโควิด สิบเก้า ซึ่งคนยุคก่อนนะครับจะเน้นการเลี้ยงลูกให้มีสุขภาพจิตดี เน้นเรื่องการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ทำให้เด็ก Generation Beta นะครับมีความยืดหยุ่นและมีการปรับตัวที่สูงขึ้น รวมถึงการยอมรับความแตกต่างทางความคิดมากขึ้น และสุดท้ายนี้นะครับ Generation Beta ก็ถือเป็นตัวแทนของรุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ ที่จะมีการเติบโตในโลกที่ได้รับการหล่อหลอมไปด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี บรรทัดฐานทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป มุ่งเน้นความยั่งยืนและการเป็นพลเมืองของโลกมากขึ้น การทำความเข้าใจต่อความต้องการ ค่านิยม และความชอบที่เปลี่ยนไปนั้น จะเป็นสิ่งสำคัญในการกำหนดอนาคตของสังคมทางเราจะขอทบทวนการแบ่งช่วงเวลาของแต่ละรุ่น โดยเริ่มจาก Generation Baby Boomer คือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช สองสี่แปดเก้า ถึง สองห้าศูนย์เจ็ด หรือ หนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้าหกสี่ กลุ่มคน Generation X คือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงปี พศ สองห้าศูนย์แปด ถึง สองห้าสองสอง หรือ หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า กลุ่มคน Generation Y คือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงปี สองห้าสองสาม ถึง สองห้าสามเจ็ด หรือ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ กลุ่มคน Generation Z หรือ Generation Z คือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงปี พศ สองห้าสามแปด ถึง สองห้าห้าสอง หรือ คศ หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง สองพันเก้า กลุ่มคน Generation Alpha นะครับ ก็เป็นคนที่เกิดในช่วงปี สองห้าห้าสาม ถึง สองห้าหกเจ็ด หรือ คศ สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ และ Generation ล่าสุดนั่นก็คือ Generation Beta คือเด็กที่เกิดในช่วงปี พศ สองห้าหกแปด ถึง สองห้าแปดสอง หรือ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบเก้า เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วย อย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND.